ฝันว่าเจ็บป่วย เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านอาจจะพบว่าปัญหาในช่วงนี้มีมากกว่าท่านคิดเอาไว้ แต่ข้อดีก็คือท่านมีกำลังใจและมีแรงฮึดที่จะต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้นนะครับ ท่านสามารถที่จะ ทำความเข้าใจถึงสาเหตุของปัญหา แล้วก็วิเคราะห์หาหนทางแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีความมุ่งมั่นที่จะเผชิญกับปัญหาสิ่งต่างๆ อย่างไม่ทดท้ออย่างไม่ย่อท้อนะครับ และมีแนวโน้มว่าปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขด้วยความพยายามของตัวท่านเองนะครับ ท่านสามารถเอาอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับเพียงอย่างเดียวก็คือท่านอาจจะใจร้อนจนเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาบานปลายกว่าที่คิดไว้นะครับ ควรตั้งสติแล้วก็ใช้ความใจเย็นไว้ ไพ่ใบที่2นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ระยะนี้อาจจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับ บางท่านก็รู้สึกว่าเป็นเวลาที่ราบเรียบสบายๆนะครับ ปัญหาที่เข้ามารบกวนจิตใจก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในคนโสดก็อาจจะรู้สึกว่าพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่นะครับ แต่หากคนที่มีความรักแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะรู้สึกเป็นระยะเวลาที่พึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าให้ความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักราบรื่นไปตลอดนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในระยะนี้ก็คือว่าท่านอาจจะทำตัวสบายๆชิลๆจนเกินไปจนดูเฉยนะครับ ไม่ค่อย active เท่าที่ควรอาจจะถูกกระตุ้นจากเจ้านายหรือคนรอบข้างได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าทำตัวสบายๆจนเกินไปนัก ใบที่3นะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความสับสน ความลังเลใจ ความไม่มั่นใจ อาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้ามารบกวนทำให้ท่านเป็นกังวล มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องตัดสินใจ และก็รอบคอบอย่างมากนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน ท่านอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับ หากได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆมานะครับ ไม่ว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อทั้งหมดนะครับ ควรหาข้อมูลให้ชัดเจนให้ได้เสียก่อนนะครับ ว่าจะไปทางทิศทางไหนนะครับในเรื่องของความรักนะครับ ท่านอาจจะมีความสับสนเกิดขึ้น อาจจะไม่มีความแน่ใจนะครับ ในเรื่อง ความรู้สึกของตัวเองนะครับรวมถึงความไม่มั่นใจในเรื่องของท่าทีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ย คนรักของเรานะครับอาจจะตามใจตัวเองจนเกินไปนะครับบางครั้งเราก็ต้อง ดูนะต้องดูแลเขานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คงอาจจะงงๆกันบ้างนะครับในเรื่องของสถานภาพของความรัก สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่4นะครับ ภาพรวมในตอนนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับปัญหายุ่งยากต่างๆนะครับจะได้รับการแก้ไขนะครับท่านก็จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการสร้างฐานะมีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นท่านจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตนะครับแล้วก็อยากจะทำสิ่งต่างๆขยับขยายออกไปมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับท่านก็จะมีโชคลาภด้านการเงินเกิดขึ้นด้วยนะครับท่านจะได้เงินก้อนจากการทำงานหนักนะครับได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนต่างๆนะครับเช่น เงินปันผลนะครับเงินหุ้นต่างๆเป็นต้นนะครับในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะมีกิจการที่มั่นคงมีโอกาสที่ขยับขยายกิจการนะในอนาคตได้นะครับในเรื่องของความรักก็ค่อนข้างมั่นคงนะครับเริ่มมองอนาคตไปด้วยกันรวมถึงอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับหากคนโสดหากไม่ชอบใครนะครับก็ต้องพยายามจีบต่อไปนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข2หมายเลข8ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข2หมายเลข8หมายเลข8หมายเลข9